กองทัพบกดูแลทหารปืนใหญ่ใกล้ชิดหลังกระสุนปืนใหญ่ระเบิดระหว่างยิงสลุดในวันกองทัพไทย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีจ่าสิบเอกชัยศิลป์ รักชาติ อายุ สี่สิบสี่ ปี และจ่าสิบเอกวิชพล ปรางทอง อายุ สี่สิบสอง ปี เจ้าหน้าที่ทหารกองพันทหารปืนใหญ่ที่ เก้า กรมทหารปืนใหญ่ที่ เก้า จังหวัดกาญจนบุรี ยิงสลุดด้วยปืนใหญ่ในวันกองทัพไทย เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา ระหว่างบรรจุกระสุนปืนใหญ่นัดที่ สิบแปด อยู่ๆก็เกิดระเบิดขึ้นมา ทำให้จ่าสิบเอกชัยศิลป์ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัส แขนขวาขาดหมดสติ ส่วนจ่าสิบเอกวิชพล ได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่า แพทย์อนุญาตให้กลับไปดูอาการที่บ้าน ส่วนจ่าสิบเอกชัยศิลป์ รักชาติได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ากรุงเทพมหานคร ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเพจกองทัพบก Royal Thai Army กองทัพบกห่วงใยใส่ใจไม่ทอดทิ้ง ได้โพสต์ถึงความคืบหน้าระบุว่า จากกรณีอุบัติเหตุกระสุนปืนใหญ่ระเบิดขณะทำการยิงสลุดในวันกองทัพไทย เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาทำให้กำลังพลของกองทัพบกได้รับบาดเจ็บสองนาย กองทัพบกโดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบเก้า กรมทหารปืนใหญ่ที่ เก้า โดยประสานติดตามความคืบหน้า และอาการผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้หน่วยได้ประสานขอห้องพักสำหรับญาติที่ต้องติดตามอาการตลอดจนเป็นธุระประสานในการจัดซื้อเยื่อหุ้มกระจกตาเพื่อใช้สำหรับการผ่าตัดตาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นที่เรียบร้อย ขณะเดียวกันหน่วยได้ดูแลมอบเงินช่วยเหลือภรรยาและญาติที่มาเฝ้าไข้ดูแลสภาพจิตใจพร้อมทั้งเตรียมมอบเงินช่วยเหลือขั้นต้นจากกองทุนป เก้าพันสิบเก้า จำนวน หนึ่งแสน บาท ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับครอบครัวผู้ป่วย รวมทั้งยังได้ประสานกับหน่วยส่วนกลางในการดูแลให้กำลังพลได้รับสิทธิ์และพร้อมช่วยเหลือในทุกมิติ